สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่นุ้ยได้มาทำเป็นแรนดอมอีกเช่นเคย เป็นพลังงานโดยรวมไม่สามารถไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้เนาะฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงนะคะ วันนี้พี่นุ้ยได้มาทำในหัวข้อนะคะ ดวงคุณจะตุยหลายครั้งแล้ว แต่ก็รอดมาได้อะไรช่วยคุณไว้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะแสดงว่าคุณต้องมีอะไรดี แสดงว่าคุณต้องมีอะไรดีแน่นอนเลย เพราะอย่างนั้นคุณจะรอดมาได้ยังไงเนาะคุณจะตุยหลายครั้งแล้วดวงของคุณเนาะมันเจออะไรมาหนักๆเยอะๆหลายๆครั้งแล้ว แต่คุณก็รอดมาได้ มันมีอะไรดีอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะขอพี่ไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะ ขอ energy ของคนที่เข้ามาพบมาเห็นมาเจอคลิปพี่หมอในวันนี้เนาะโอเค รู้แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นั่นเอง ความดีของคุณด้วย มันได้ช่วยให้คุณเป็นคนที่พี่หมอต้องอธิบาย พี่หมอต้องบอกตามหน้าไพ่นะ คือตรงเนี้ยถามว่าทำไมชีวิตของคุณมันจะตุยมาหลายครั้งแล้ว แต่ทำไมถึงรอดมาได้ เพราะมี6เหรียญ6เหรียญเป็นSix of Pentacles ก็แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีใจบุญ มีเมตตา แล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือให้ทาน คุณเป็นคนที่ใช้เงินเก่งเป็นคนที่ชอบช็อป แล้วก็ชอบช่วยเหลือคน เป็นคนที่ชอบให้ความสุขกับทุกคน แล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ เป็นคนชอบใจบุญสุนทาน ชอบช่วยเหลือผู้คนมากมายเนาะ อันนี้มันเป็นบารมีบุญของคุณรัศมีบุญของคุณ มันได้ช่วยหนุนนำให้ชีวิตของคุณมันไม่ถึงฆาตพี่หมอต้องบอกว่าไม่ถึงฆาต แล้วคุณก็มีครูบาอาจารย์ด้วย สิ่งที่คุณได้ทำไม่ใช่แค่ทำในชาตินี้นะ พี่หมอมองถึงพลังงานของ6เหรียญ คุณเป็นคนสะสมบุญ แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำบุญมาทุกภพทุกชาติอ่ะ มันได้สะสมทุกภพทุกชาติของคุณอ่ะ มันได้สะสมบุญบารมีของคุณมันเต็มเปี่ยม คุณไม่ถึงฆาต ทั้งที่มันจะตุยหลายครั้ง แต่คุณก็ยังไม่ถึงฆาตอยู่ดี อะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะ นี่แค่นี้เราก็รู้แล้วนะ1ใบเราก็รู้แล้วนะ ว่าดวงของคุณทำไมถึงรอดมาได้ เป็นเพราะอะไร สิ่งที่พี่หมอพูดออกไปนั่นคือ คุณจะต้องรับฟังแล้วคุณจะต้องรู้นะคะเนาะมาดูกันต่อ อุ้ย Wheel of Fortune บุญกุศลหนุนนำบารมีบุญของคุณนักเรียนฟังนักเรียนฟังนะ <laughs> บุญบารมีของคุณ แล้วก็เสน่ห์บุญของคุณ แสงออร่าในบุญของคุณนะคะ มันแผ่รัศมี มันช่วยป้องกันไม่ให้คุณถึงฆาตไม่ให้คุณตุยไม่ให้คุณตุยได้ง่ายๆ คุณยังต้องมีชีวิตอยู่อีกยาวนาน คุณยังจะต้องได้ช่วยเหลือคนทุกข์คนยากอีกเหมือนเดิม เหมือนกับคุณได้รับสารอะไรอะบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องมาช่วยเหลือมนุษย์ หรือจะต้องลงมาช่วยเหลือคนทุกข์คนยากอะในภพชาติเนี้ย พี่หมอมองถึงพลังงานของคนมีของนะคุณมีของอะคุณต้องมีองค์ คุณต้องมีของแน่นอนเลย แต่บางพลังงานไม่รู้นะ บางพลังงานไม่รู้ตัวด้วยนะ แต่บางพลังงานรู้แล้วแหละ คุณมีของ แล้วคุณก็มีองค์ด้วยเนาะ มันเป็นอะไรประมาณเนี้ย ถึงจะถึงคุณคิดว่าดวงจะตุยอยู่แล้วไม่รอดแน่นอน แต่มันเกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมาได้ยังไง มันคือผลบุญของคุณนั่นแหละผลบุญที่คุณได้สะได้สมได้สร้างมา แล้วก็องค์กับตัวคุณ คุณมีองค์ เขาได้ช่วยดึงคุณขึ้นมาด้วย6เหรียญเป็นดวงพระเวสสันดร ดวงพระเวสสันดรกับ Wheel of Fortune คุณเป็นคนที่ช่วยเหลือตลอดเวลา ให้ตลอด ช่วยตลอด อะไรประมาณนี้ มันเป็นบุญสะสมของคุณนะ มันเป็นบุญสะสมของคุณนะขอดูอีกThe Temperance คุณได้รับเงินโอนนะ ตลอดเวลา คุณหาเงินเก่งในโลกออนไลน์ หรือคุณเนี่ยมักจะเป็นดวงชีพจรลงเท้าอยู่ไม่ติดที่ ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณมักจะได้รับเงินรับทองนะ แต่ไม่เหลือ ไม่เหลือตรงนี้หมายถึงคุณไม่ได้เอามาใช้ฟุ่มเฟือยนะ แต่จะใช้ไปกับการช่วยเหลือผู้คนซะมากกว่า เนาะ ช่วยเหลือผู้คนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นคนรักลูกหลานบริวารในบ้าน จะเป็นคนอื่นก็ได้ คุณเต็มใจที่จะช่วย ทำบุญทำทาน การทำบุญอะไรของคุณต่างๆอ่ะ คุณได้ทำตลอดเลยเนี่ย แล้วผลบุญมันได้วนเวียนกลับมาช่วยเหลือคุณไงนะคะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดกันต่อเลย เนี่ยหนึ่งดาบความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งไม่ถึงคาดแน่นอน แข็งมากแกร่งมาก แต่คุณก็ต้องพลัดพรากจากที่อยู่อ่ะ เหมือนกับคุณจะต้องพลัดพรากจากที่อยู่ตั้งแต่เด็ก หรือปัจจุบันคุณก็ต้องพลัดพรากอยู่ดี ดวงชีพจรรองเท้าอาจจะอยู่ไม่ติดที่ ดวงคุณนี่อยู่ไม่ติดที่ชีพจรรองเท้า แล้วก็อาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้นะ ที่เข้ามาเจอคลิปพี่หมอเนี่ยนะคะ แล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อกับแม่ หรือจะต้องมีการต้องอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์คุณน่ะ เนาะ คอยอุปถัมภ์คุณคอยอะไรคุณ แล้วคุณก็ต้องออกจากบ้านมาตั้งแต่เด็กๆด้วย พี่หมอดูถึงพลังงานของคนที่มีชีพจรรองเท้า อะไรประมาณนี้ เป็นคนที่เก่งหาเงินเก่งแต่มักไม่เหลือ มักไม่เหลือเพราะนำสิ่งของที่คุณได้เนี่ยไปช่วยเหลืออีกต่อหนึ่งอ่ะ คุณเป็นคนที่ชอบให้คนอื่น แล้วในเวลาเดียวกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์หรือคนอื่นก็แล้วแต่ก็ช่วยคุณมาอีกต่อหนึ่งนะ คุณมักจะได้ดวงผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์อ่ะ คุณมักจะไม่อดตาย แล้วก็มักจะไม่ตุยง่ายๆ เวลาเจ็บป่วยคุณก็จะหายเร็วฟื้นตัวเร็วอะไรประมาณนี้ สิ่งที่คุณแบบว่าฉันไม่รอดแน่ แต่กลับว่าคุณรอดมาได้ปาฏิหาริย์นั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ โอ้โห ดูสิ องค์พระมหากษัตริย์ยังมีเลย บางคนน่ะ นับถือสายมูเตลู บางคนนี่มีองค์พระมหากษัตริย์ด้วยนะ เป็นองค์พระมหากษัตริย์ เป็นนักรบคู่บ้านคู่เมืองก็ได้ ของคุณเนี่ย เห็นไหม The Temperance ขึ้นมาก็เป็นพระแม่คงคาได้หมดเลยนะคะเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กับตัวคุณน่ะ คุณเป็นคนที่นับถือ คุณเป็นคนที่มีของนะThe Death ขึ้นมา เห็นไหม The Death ขึ้นมาเนี่ยถึงเนี่ยคุณตุยนะ คุณจะตุยหลายครั้งแล้วนะ The Death ขึ้นมานี่ดุมากๆเลย แล้วก็พลังงานของสายดุ ภูตผีวิญญาณ หรือเป็นสิ่งชั่วร้าย หรือเป็นสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ชีวิตของคุณเกือบตุยเกือบตายหลายครั้งแล้ว แต่คุณก็ผ่านมาได้ คุณมีของ คุณมีองค์ คุณมีของ คุณมีองค์ คุณรอดแบบปาฏิหาริย์ คือความดีของคุณนั่นแหละ บุญกุศลของคุณนั่นแหละ The Chariot ความเข้มแข็ง เห็นไหม มีสายนักรบด้วยนะ มีสายนักรบด้วยนะ ที่คุณเอานำมาเป็นสายมูเตลูกันนับถือบูชาเนี่ย มีองค์พระมหากษัตริย์มีนักรบด้วยนะ เป็นองค์ที่เข้มแข็งด้วยนะ เห็นไหมนะคะ Chariot ขึ้นมา มีสฟิงซ์ด้วย2ตัว สฟิงซ์2ตัวหมายถึงขาวและดำก็มีด้านขาวและด้านมืด ด้านขาวและด้านมืดเห็นไหม คุณจะตุยหลายครั้งแต่คุณก็รอดแบบปาฏิหาริย์ คุณเป็นคนที่สามารถควบคุม control แบบตัวคุณอะสามารถ ควบคุมได้หลายๆสิ่งหลายอย่าง ควบคุมใจตัวเองได้ ควบคุมสถานการณ์สิ่งต่างได้ สามารถ control ได้ Chariot ขึ้นมาเนาะ มีสปริง2ตัวนะคะเนาะ The Temperance แล้วก็ The Chariot แสดงว่าคุณมีเกณฑ์เดินทางเก่งมาก ต้องชีพจรลงเท้าแน่นอนนะคะ ดวงของคุณนี่โอ้โหเจออะไรมาเยอะเลย แต่บุญกุศลคุณได้ช่วยไว้นั่นแหละ เนี่ยคือไขปัญหาให้คุณแล้วเนี่ย ไขปัญหาให้คุณแล้ว พี่ไพ่ได้ไขปัญหาให้คุณแล้วนะคะเนาะ โอ้โห ดูสิ มีผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญคอยช่วยเหลือหนุนนำชีวิตของคุณด้วยนะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จริงๆ จะตุยก็ไม่ตุย จะถึงฆาตไม่ถึงฆาต คุณก็รอดมาได้อยู่ดีเห็นไหม แล้วหาเงินเก่งด้วย ดวงคุณยิ่งให้ยิ่งได้รับจำไว้เลยนะ คุณยิ่งให้ยิ่งได้รับ แต่ได้รับมาแล้วมันก็ไม่ค่อยเหลือ มันจะต้องใช้จ่ายออกไป เพราะคุณเป็นคนที่ใช้เก่ง แล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ หมดไปกับการทำบุญ หมดกับการซื้อสิ่งของ คุณเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับเงินทอง แต่คุณหาได้ ยิ่งให้ยิ่งได้รับดวงของคุณนะ คุณพ้นภัยแล้วอ่ะ คุณพ้นภัยแล้ว คุณมีบุญหนุนนำแล้วคุณไม่ต้องกลัว ไปเหยียบที่ไหน ไปยืนอยู่ที่ไหน คุณก็ ผีเห็นผียังกลัวนะ พี่หมอขอบอกเลย ผีเห็นผียังกลัว ตกเครื่องบินไม่ตายนะ บางคนว่าพี่หมอเวอร์เกินไปหรือเปล่า ไม่เวอร์จ้ะ ไม่เวอร์นะ ไป search ดูใน Google ไป search ดูใน YouTube ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้า6เหรียญขึ้นมา The Hierophant ขึ้นมาแสดงว่าดวงพระสังฆราช คือคุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์ ความตาย ความอะไรก็แล้วแต่ มันจะทำอะไรคุณไม่ได้ ถ้าคุณยังไม่ถึงฆาตจริงๆ ถ้าตรงนั้นบุญคุณมันสูง บางคนพี่หมอบอกว่าถ้าไม่เชื่อหน้าไพ่นะ ไม่เชื่อไพ่ออกไปเลย เลื่อนออกไปเลยนะ พี่คลิปของพี่หมอนี่ต้องการคนที่เชื่อจริงๆ ศรัทธาจริงๆ เพราะเขามีพลังงานขลังของเขาอยู่แล้วนะคะเนาะ ดูเห็นไหม เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่สู้ เป็นคนมุทะลุดุดัน คุณมีองค์มีของมีเทพ ที่คอยปกปักรักษาคุณอ่ะ คุณไม่ถึงฆาต จะตุยก็ไม่ตุยอะไรประมาณเนี้ย ยังรอดมาได้แบบปาฏิหาริย์ เนี่ยเห็นไหม มีคนจ้องทำเล่นพรรคเล่นพวกกับคุณ มีคนจ้องอริใส่คุณ มีคนจ้องทำร้ายคุณหลายๆครั้ง บางครั้งคุณก็ได้รับการทำร้ายจากเขานะ แต่คุณก็รอดมาได้ ไม่ว่าจะเป็นการงาน ไม่ว่าจะเป็นการล้มเหลวในชีวิต การงานสิ่งต่างทุกสิ่งทุกอย่าง คุณสามารถหลุดพ้นมาได้ แล้วก็ได้เหมือนกับได้เริ่มชีวิตใหม่ไปในทางที่ดีอะไรประมาณนี้ The Temperance ขึ้นมาเนาะ อ่ะ ขอดูอีกนะคะ 3ดาบ โอ้ย ต้องบอกเลยว่าเห็นไหม มีเกณฑ์ผ่าตัดด้วยนะ มีเกณฑ์ผ่าตัดด้วยนะ ที่ผ่านมานะ มีเกณฑ์ผ่าตัด มีการ อุบัติเหตุทางรถได้ มีเกณฑ์ผ่าตัดได้ หรือมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง มีเกณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพของคุณน่ะ หนักๆเลยนะ แต่คุณก็สามารถผ่านมาได้ เห็นไหม เนี่ยคือความดีของคุณ คือบุญกุศลของคุณ อย่าห่างบุญ อย่าห่างกุศลนะ ใครไม่เชื่อก็ปล่อยเขาไป แต่ถ้าคุณเชื่อคุณจงทำความดีต่อไปนะคะเนาะ เห็นไหมชัยชนะและความสำเร็จ คุณจะยิ่งใหญ่และคุณก็จะมีอายุที่ยืนยาว คุณจะไม่มีใครหรือไม่มีพลังงานใดมาทำคุณได้ เพราะคุณมีองค์ มีครูบาอาจารย์ มีพ่อแม่พระอรหันต์ในบ้านอยู่ในจิตใจของคุณ แล้วก็มีองค์แล้วก็บุญสะสมคุณ โอ้ยคุณนี่มีบุญเยอะจริงๆเอาขอใต้สำรับหน่อยไม่ยืดไม่ยาวนะคะเนาะ5เหรียญความจน ความวิบากกรรม สิ่งต่างกำลังจะเดินหนีออกจากชีวิตของคุณไปแล้วนะ ชีวิตของคุณกำลังจะเจอแต่ความยิ่งใหญ่ และก็ความมั่งมีสีสุขเห็นไหมคิงเหรียญขึ้นมา จบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันคลอนแคลนจบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่ดีกับชีวิตของคุณ มันกำลังจะออกไปจากชีวิตคุณแล้ว ขอให้คุณรับพลังงานที่ดี แล้วก็สิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะเนาะพี่หมอขอเชื่อหน้าไพ่นะคะ ตามนี้พี่หมอก็รับพลังงานที่ดีไว้เหมือนกัน ทุกคนก็ต้องรับไว้เหมือนกันนะคะเนาะแล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับเรานะคะ ยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอได้จบไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ